Good morning วันนี้วันพฤหัสบดีสีส้มดอกไม้ดอก สีส้มสวยไหม ดอกกุหลาบของจริงค่ะ สีส้มนะคะ มุม ตื่นขึ้นมาก็มาดูข่าว ตอนนี้ น้องมีย่ากำลังเมามอยหอยสังนะคะ ตื่นขึ้นมาดูสิ ผลพวง อุ้ย ผลพวง แกตื่นขึ้นมาคุณสามีคุณป้าป๊าสามีก็บอกว่าเขียนว่าอะไรอ่านก่อน คือจีจี จีจีเขาจะเรียกว่า Vivi ว่าจีจี ซูม วาเรน ไทน์ Valentinstag love you พะนะ อุ้ยขอบคุณหลายๆเอ้ยขนลุกขนพอง สามีบอก love ขนลุกขนพอง อะไรนี่แก รู้อยู่ว่า Vivi จะใช้เครื่องโทรศัพท์ ซื้อแต่โทรศัพท์ให้เมียทุกปี iPhone ใหม่อีกแล้ว ขอบคุณมากค่ะ เฮงเฮงปังปังผลพวงจาก เขียนไว้พร้อม ชอบแก แกชอบ แกซื้ออะไรแกชอบทำเซอร์ไพรส์แต่ก็ แค่พูดบอกว่าจะ โอ๊ย แสดงว่าเครื่อง อันนี้ข้างในสีเครื่องสีขาวค่ะ นี่ นี่เครื่องใหม่ นั่นแหละโอ้ยขอบคุณมากค่ะ สาธุสาธุ เครื่องสีแดงนี้ Vivi จะ iPhone ทั้งบ้าน <laughs> วิจะไปให้ว่าจะไปให้พี่ดุษณี เครื่องสีแดง แต่นี้คิดว่าเป็นสีขาวนะคะ น้องมีย่ากำลังว่าปั๊บปั๊บเดี๋ยวจะปรากฏ สีแดง อุ้ยอุ้ย ตกตื่นตกใจ เอ้า เอามือไปแตะเฉยๆก็บอกว่า hello welcome ปะนะ เครื่อง อุ้ยอุ้ยยังไม่ตั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเราอุ้ยดีใจมากดีใจมากดีใจ ดีใจดีดีดีใจได้โทรศัพท์ เครื่องใหม่ ตื่นขึ้นมาเขียนจดหมาย ส่งแกให้วาเลน ให้วาเลน เวนวันวาเลนไทน์เห็นไหมกล่อง บอกแล้ว <laughs> เคยใช้ยี่ห้ออื่นมันไม่แรงต้อง Family iPhone ทั้งนั้น ขอบคุณมากค่ะ สาธุสาธุดีใจมากมาย ดีใจมากมาย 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 คิดว่าเป็นสี ทองหรือสีขาวๆ แต่เครื่องสีแดงดูก่อนด้านหลัง ใช่ สีขาว โอ้ยสีขาวจริงๆค่ะ สีขาว สีขาววิชอบ ชอบชอบสีขาวสีแดง แต่สีดำมันเป็นสีของผู้ชายเนาะ นี่ สีแดง พี่ดูดเอาสีแดงไป vivi เอาสีขาว สีขาวออกเงินเงิน สีขาวออกทองทอง สีบรอนซ์สีบรอนซ์ vivi จะเอาสีบรอนซ์เด้อ พี่ดูดเอาสีนี้เด้อ นะ ดีใจมากมายขอบคุณ ตื่นหรือยังถ้าแกตื่นเราจะจุ๊บจุ๊บก่อน ดีใจได้รับจดหมาย ดีใจได้รับ โทรศัพท์ใหม่ เอากลับเมืองไทยด้วย อยากได้อีกเครื่องหนึ่ง เผื่ออยู่เมืองไทย เมืองไทย ขอบคุณมากค่ะ Love you วาซานนี่แหละ นิสัยฝรั่งมีมารยาทเนาะ Thank you love you too <laughs> แกนอนอยู่ ตื่นขึ้นมา ดีใจมากมาย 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 ได้โทรศัพท์ใหม่ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะคะ นี่แหละ ถ้าเราเจอคนดีเราก็ต้องเราดูแล แกเราเป็นแม่บ้านที่ดี แกก็ตอบแทนในสิ่งดีๆเหมือนกันนะคะ สองคนตายายนี่แหละ ขายบ้านแล้วก็กลับบ้าน ถ้าไม่มี <laughs> บุญหนุนนำ ถ้าไม่มีแกไม่รู้ว่า vivi จะอยู่ไหนบุ อยู่กลางทุ่งนาพอละ แต่ตอนนี้ก็จะกลับไปอยู่ทุ่งนาคิดถึงบ้านสวน <laughs>